ดีครับสวัสดีครับ มาทดสอบเฉยๆดูก่อนว่า stream นี่ stream ได้หรือเปล่านะ ก็ตอนนี้ stream มัน ขึ้นว่าดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือ มาลองเฉยๆว่าเครื่องนี้ไหวหรือเปล่า โอ้แชทจะเล่นจะเด้งเร็วไปไหน อืม ดีครับผมดีครับ คืนนี้มูราดจะมาใช่ปะ มันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วอ่ะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะมา น่าจะมา ใช่ ตอนนี้ปิงก็ดีอยู่นะ อะไรจะมาจัดนาคอสอะไรบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ขอทดสอบความแรงของเครื่องก่อน อืม เรื่องปิงก็ใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้ อ๋อ พี่จะซื้อไหมครับ ซื้อครับ สถานภาพของ stream ดีมาก อ๋อ ดีมาก อยากรู้ว่าเวลาเล่นมันจะกระตุกหรือเปล่าไง เออ อยากรู้แค่นั้นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ ดีครับ อ๋อ แอนหน่อยอะไร อ๋อ เพื่อนเต็มอยู่ครับ อ๋อ ย้ายแคนแล้วใช่ ย้ายแคนแล้ว โทรศัพท์ใช้รุ่นอะไรอ๋อ โทรศัพท์ใช้รุ่น Samsung Galaxy เอส แปด Plus ครับ จอก็จะแปลกๆอย่างนั้นแหละ โอเคนะ ขอสวัสดีครับ สามร้อยคน ดูก่อนว่าคืนนี้มูราดจะเข้าหรือเปล่าครับ ถ้าเข้าผมได้จัดนะ ถ้าไม่เข้าก็ไม่จัด <laughs> ดีครับพี่เซฟดีครับ อยากดูพี่เล่นนักมวยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลองดูเฉยนะ อ๋อภาพมันเล็กเพราะว่าโทรศัพท์ครับ คือ เอส แปด จอมันจะใหญ่กว่าปกติไง มันก็เลยเล็กๆครับ เติมซื้อเลยป่ะ เติมซื้อเลย เนี่ยเดี๋ยวออกไปเซเว่นเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่นฮุกวอลดิ เป็นไงวะ มาทดลองเล่นฮุกวอลดูครับฮุกวอลดู เดี๋ยวลองเล่นฮุกวอลดูนะว่าเป็นยังไง มันไม่ได้ยินเสียงในเกมใช่ปะเดี๋ยวขอปรับอะไรนิดนึง
มาทดลองเล่นฮุกวอลดูครับฮุกวอลดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยฮุกวอลทำไมมันจับคู่ช้าจังวะ
เดี๋ยวลองเล่นฮุกวอลดูนะว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค ทำแบบนี้แหละจะได้ยินเสียงในเกมด้วย รอพี่ stream มานานและอยากดู แสน sub ไวๆขอบคุณขอบคุณมากครับ ไม่คือ เออ คนไม่ค่อยเล่นเปล่าวะฮุกวอลเนี่ย แม่งจับคู่เป็นนาทีเลยบ้าไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ คือจะมาทดลองเฉยๆครับว่ามันแหลกหรือเปล่าไง เออ ไปเล่นทางตรงดีกว่าวะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองก่อนทดลองก่อน สวัสดีครับ มาทดลองเฉยๆนะ ฮุกวอลจะเล่นได้ไหมเนี่ย อะไรมูลาดห้าร้อยเก้าสิบคูปอง โอ้มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ มูลาดเนี่ย อ่า ดอเซอร์มา ส่วนใหญ่เติมทีละกี่บาท ก็เติมเยอะๆทีเดียวเลยครับ ความรู้สึกผม ผมว่ามันได้คุ้มดีนะ เฮียฮุกวอลแม่งจับคู่นานว่ะ จริงๆ มันจับคู่นานจริงนะ อะไรดอยเซอร์ว่าไม่ใช่ อ๋ออ๋อ อื้อหือ เดี๋ยวเรามาใหม่แล้วกัน มาละ มาแล้วครับ มาละ
I'll let my fist do the talking.
โอ้โห แม่งได้ตัวนักมวยด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ จับได้ตัวนักมวยด้วย ได้ยินเสียงเกมกับเสียงผมป่ะ หรือว่ายังไง เนี่ยมาแล้วครับ มาแล้ว กดเลยกดเลย คืออยากรู้ว่ามันแหลกหรือเปล่านะ จอ Samsung Galaxy เอส แปด แม่งก็ไม่เหมือนใครอีก คือแบบ เออ คือจอแม่งกว้างไง แล้วเสียงเกมนิดนึงเหรอ โอเค เดี๋ยวลดเสียงเกมครับ จอแม่งแบบไม่ปกติอะ เอส แปด Plus อะ คือแบบ คือผมซื้อ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ขออภัย คือผมซื้อเครื่องที่มันรุ่นใหม่ทันสมัยแรงๆก็เพราะว่าจะเอามาอัดคลิปให้มันลื่นๆนี่แหละ แต่แต่เสือกจอไม่เหมือนชาวบ้านครับ อันนี้จริงนะ โอเค
Battle.
มา
It's all about footwork.
ใช่ครับ มันไม่เต็มจอครับ ไอ้
Group up.
Galaxy เอส แปด Plus อ่ะ ไม่ เต็มจอ
Control point unlocks in ten seconds.
จะซื้อโทรศัพท์ทันสมัยแบบแบบยังไงอะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยไง
Five, four,
จะมาอัดคลิปจะได้แรงๆ
three,
จะได้ลื่น
two, one. Storm the base.
ๆเอาลิงมาดีกว่า ว่ะ
Welcome to the ring.
โอ้โหไปไหนแล้ววะลิง โอ้โหมันมันขนาด
First blood.
เดี๋ยว เออก็ลื่นอยู่เว้ย อ่าเรายืนในกรอบนี่เราชนะนี่หว่า
An ally has been defeated.
เรายืนในกรอบนี่เราชนะ
An enemy has An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has
โอ้โห ตายเลย
An ally has been defeated.
Ready for round two.
เสียงเกมดังเหรอ
An ally has been defeated.
I shall fight to my last
An enemy has been defeated.
โอเค โอเค เบาเสียงเกมโอ้นี่เบาเบาจนสุดแล้วนะ อื้อหือปิดเลยเหรอโอเคปิดเลยปิดเลย อันนี้ปิดเสียงเกมเลย อ๋ออันนี้อันนี้แพ้อันนี้แพ้ผมไม่เครียดครับพุกวอ เพราะว่าเรามาทดสอบเฉยๆไง เราไม่ออกเกมก็พอครับแพ้แพ้แพ้ไม่เป็นไรนะ เสียงเกมโคตรดังเลยเหรอ ขนาดนั้นเลย หรือเราอาจแชทไปด้วย อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มัวแต่อ่านแชท ราคาโทรศัพท์เท่าไหร่สามหมื่นสองพันบาทครับ แต่เวลาอัดคลิปนี่ต้องไปตั้งต้องไปแบบ ไอ้นี่เยอะอะไรวะตัดต่อให้มันจอมันพอดีพอดี ลำบากกว่าเดิมไง ลำบากกว่าเดิมไง ไอ้เชี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเขาตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วโอ้โห ไอคนที่มาเล่นฮูวอเขาสงสัยว่าเฮ้ยไอเซเทียนนี่แม่งตายบ่อยจังวะอะไรวะงง อ๋อ เขาเขาคงแบบเฮ้ยไอเซเทียนนี่แม่งโอ้โหเล่นฮุกวอเฮียตายอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราจะไม่มาเล่นละฮุกวอฮุกวอเนี่ย เสียงขาดขาดหายหาย อ๋อเดี๋ยวใส่หูฟังก่อน คือแบบ ใส่หูใส่หูฟังแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมไง เออ แสบหู โอ้เหมือน เหมือนผมว่าผมจะ stream ไม่ได้ละคือ ใส่หูฟังมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมเสียงจะได้ยินเสียงผมชัดนี่แหละ เออ เฮ้ยแจกไปกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห อยากจะบอก เอฟ ซี ว่านะครับอะไรวะฝั่งโน้นกิลเดอร์ ไม่อันนี้ฮุกวอล อันนี้ฮุกวอลเฉย เราไม่ค่อยเราไม่เคยมาเล่นฮุกวอลเลยนะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรใช้ เอส แปด Plus ครับ จอมันจะแปลกๆอย่างนี้แหละ อันนี้มาทดลองเฉยๆนะเหมือนตอนนี้เราจะไม่รอดครับตอนนี้เราจะไม่รอดอืมกูตายอีกแล้ว ตอนนี้แพ้ตอนนี้แพ้ ก็ปิงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ ถือว่าพอเล่นได้ ถือว่าพอเล่นได้ แต่ตอนนี้แจกอยู่อะทุกวอลเนี่ยแต่แต่พอห้าห้านี่เล่นได้อยู่ เอส เจ็ด เท่าไหร่อ๋อไม่รู้ดิประมาณสองหมื่นมั้งประมาณนี้แหละ โดนฆ่ารัวๆใช่ครับเนี่ย ตายเยอะที่สุดในทีมเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำสมาธิหน่อย เออ เฮ้ยกรอบสีฟ้าแล้วว่ะ เฮ้ยกรอบสีฟ้าแล้วว่ะ เอาว่ะอืม ไม่เคยไม่เคยไม่ค่อยมาเล่นฮุกวอลครับเคยเล่นฮุกวอลอยู่แต่ไม่ค่อยมาเล่น ยังเกี่ยวเกี่ยวว่าว่าวอยู่เลยเนี่ย เกี่ยวอย่างว่าวอ่ะดูดิ เกี่ยวไม่โดนนะเกี่ยวไม่โดนใครเลย มูหลานไม่รู้ว่ากี่คูปองนะน่าจะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบไม่ก็ห้าร้อยเก้าสิบครับสองราคานี้แหละเตรียมตังไว้เลยเตรียมตังไว้เลยสองราคานี้แหละ ประมาณนี้ เล่นด้วยอ่ะโอ้เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ตายไปกี่ตัวเนี่ยจะสิบตัวละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มาเล่นละฮุกฮุกวอลเนี่ย เดี๋ยวไม่มาเล่นละเดี๋ยวไม่มาเล่นละ เฮ้ยบูคอง ปล่อย skill สองไว้ ฮุกวอฮุกวอ อุ้ย ลากมันมาฆ่าเราเหรอทำไม พี่ครับไข่เจียวอร่อยไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินไข่เจียว ถามตลกเนี่ย อ่ะพี่เซฟคะมีอะไรเหรอครับ เดี๋ยวบางทีผมก็ไม่ได้ค่อยอ่านแชทเดี๋ยวเดี๋ยว แต่พยายามอ่านอยู่ แต่ฮุกวอลนี่ไม่ต้องถามว่าจะชนะหรือเปล่าแพ้นะ อีเนยอีเนยมาฆ่าเรา อีเนยมาฆ่าเรา โอ้แล้วไปแข่งฝั่งนู้นแล้วกูจะไปต่อยยังไงวะเนี่ย โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ลากมันมาฆ่า ลากมันมาเชื่อชัดๆเกี่ยวบัตเตอร์ไฟมาไอ้บัตเตอร์ไฟกระโดดทีมเราตายหมดเลยชิบหาย เออตอนนี้ ping ดีอยู่นะครับ ping ดีอยู่ ping ดีอยู่ เราจะมาทดสอบ ping เฉยๆเราไม่ได้มาโอ้โหจริงจังอะไรมากกับฮุกวอลนะ เป็นโหมดแบบ เวลาอะไรแบบยังไงอะ เป็นโหมดชิวๆว่าฮุกวอลโอ้แพ้ <laughs> ชื่อโทรศัพท์อะไรวะซื้อโทรศัพท์หรือซื้อคอมดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวซื้อคอมครับตอนนี้คอมเสียอยู่ครับคอมผมโคตรกากอะบอกตรง ยังไม่รู้เลยว่า คอมผมนี่เล่น Garena ได้หรือเปล่านะคือเข้าไปแล้วมันก็เด้งๆอะติ๊งต้องอะ เดี๋ยวผมกำลังเก็บตังค์ซื้อคอมอยู่เนี่ยจะไม่ซ่อมละ โอเค ก็ทดสอบแล้วครับ คือเล่นได้นะไม่แหลกนะไม่แหลกเลยนะแต่ตายบ่อยอันนี้พูดจริงๆ พี่ผมมี skin แลน เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ทดสอบเฉยๆว่ามัน lag หรือเปล่า เราทดสอบเฉยๆว่ามัน lag หรือเปล่า แต่ไม่ lag นะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันตอนดึกครับว่ามันจะมูราจะเข้ามาหรือเปล่านะ บ๊ายบาย ไปละ โอ้เสียประวัติเลย บายครับ บาย แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน บ๊ายบายนะ อืม คืนนี้เจอกันครับ ลื่น ใช่ มันลื่นครับ เออ ทดสอบแล้วมันลื่น มันลื่น มันลื่น ใช่ใช่ ต้องแก้ไขเรื่องเสียงเกม อืม หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเปิดเพลงยัดใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมเปิด เปิดเพลงในโทรศัพท์อีกเครื่องนึงใส่ยัดใส่หูฟังได้นะ เพราะว่าตอนนี้มีโทรศัพท์สองเครื่องครับ <laughs> ทำ ทำคล้ายๆกับป่ารักอะ รู้จักป่ารักปะ เปิดเพลงใส่หูฟังอีกรอบนึงอะ เออ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนั้นดู เอฟ พี เอส เท่าไหร่หรอ เอฟ พี เอส ไม่คงที่ครับ มีโหมด frame rate สูงก็จริงครับ เอฟ พี เอส อยู่ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ หรือว่า สี่สิบ ครับ เวลาเล่นน่ะ ถ้าเปิด frame rate สูงก็ประมาณ หกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นี่แหละ เออ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น iPhone อาจจะ หกสิบ ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะ เดี๋ยวเปิดเพลงใส่ยัดใส่หูฟังเลย จะได้ จะได้ยินเสียงเพลงด้วยเสียงผมไปด้วยไง เออ ใช่ใช่ บางทีเราต้องศึกษาจากคนอื่นเนี่ย ว่าเขา stream ยังไงบ้าง ว่าเขาทำยังไงครับ อยากให้พี่เซฟทำคลิปนาคอสจัง โทรศัพท์ผม เอ พี เอส หนึ่ง ก็เจอมาแล้ว โอ้ใช่เหรอ หนึ่งเลยเหรอ เวอร์ไป หนึ่งอะ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปแล้ว iPhone ห้า เอส สามสิบ เอ พี เอส อยู่ที่ว่าจะเปิด คือถ้าจะทดสอบต้องเปิดโหมด frame rate สูงก่อนครับ จะ จะได้รู้ว่า เอ พี เอส มันเท่าไหร่นะ อืม โอเค ไปละ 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 ตั้งค่า เผื่อคนสงสัยตั้งค่าผมตั้งค่าประมาณนี้นะ เผื่อใครสงสัยครับ อ่า ประมาณนี้เลย อ่า โอเค พี่ทำคลิปมาท้อนหน่อย เดี๋ยวผม เดี๋ยววันนี้ผมจะลงคลิปเปต้า สูตรไอเทมมีมาร์คครับ รอดูกันได้ โอเค ไปละ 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 ไปไหนก็ไปแล้วครับ มาทดสอบเฉยๆ โอเค บาย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ